ตอบอย่างไรเมื่อโดนถามว่าทำไมยังไม่แต่งงาน เชื่อว่าบรรดาคนโสดคงรู้สึกกวนใจไม่น้อยเลยนะคะสำหรับคำถามที่ว่าทำไมยังไม่แต่งงาน บางคนถึงขั้นนอยไปหลายวัน เพราะไม่รู้จะตอบพวกเขายังไงดี วันนี้ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิง มีข้อแนะนำในการตอบคำถามเรื่องนี้มาฝากสาวๆค่ะ หนึ่ง ให้ตอบไปว่าคุณกำลังรอใครบางคนที่สามารถอยู่ด้วยกันได้ และไม่สามารถอยู่ได้ถ้าหากไม่มีคนนั้น เป็นคำตอบที่ฟังดูแล้วเหมือนประโยคในนิยายเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่มันก็เป็นเรื่องจริงที่ไม่อาจจะปฏิเสธได้ เพราะถึงแม้คุณจะรีบตัดสินใจ แต่หากอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็คงต้องกลับมาอยู่คนเดียวอยู่ดี เหมือนกับการที่ใครหลายๆคนชอบรีบตัดสินใจแต่งงาน เนื่องจากโดนสังคมรอบข้างกดดันนั่นเองค่ะ สอง ถึงแม้บางคนจะคิดว่าการแต่งงานเหมือนกับการหาหลักประกันให้กับอนาคต แต่คุณกลับมองข้ามตรงนี้ไป การแต่งงานไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถลบความรู้สึกเสียดาย แล้วก็เปลี่ยนจากคนที่ไม่ใช่สำหรับคุณให้กลายมาเป็นคนที่ใช่ได้นะคะ อีกทั้งการแต่งงานที่มีผลประโยชน์แอบแฝงอยู่ ไม่ได้มีความรักอยู่เลย จะทำให้เกิดความรู้สึกเสียดายได้ในภายหลัง และยังปิดโอกาสที่คุณจะได้เจอกับคนที่ใช่สำหรับคุณในอนาคตด้วยค่ะ สาม สาเหตุที่คนบางคนยังไม่แต่งงานก็เพราะว่ารู้ว่ามันต้องแลกมาด้วยราคาที่แพงมาก การแต่งงานในความคิดของใครหลายๆคนมักจะสวยหรู นึกอยากจะทำอะไรก็ทำได้ เพราะเป็นแค่จินตนาการ แต่ในความเป็นจริงแล้ว งานแต่งงานในฝันของคุณบางครั้งก็ไม่อาจจะเนรมิตให้มันเป็นจริงด้วยเงื่อนไขของราคาค่างวดที่คุณอาจจะต้องจ่ายแพงมาก บางคนอาจจะรู้สึกว่าจ่ายได้ แต่สำหรับบางคนราคานี้กระทบการใช้ชีวิตของเขา เพราะมันแพงเกินไปค่ะ สี่ สอนให้ผู้หญิงรู้จักยืนอยู่ด้วยขาของตัวเองและใช้ชีวิตอย่างแตกต่าง หลายๆคนมักจะติดอยู่กับความคิดที่ถูกถ่ายทอดกันมาในสังคมนะคะว่าการอยู่แบบมีคู่คิดนั้นจะดีกว่าการอยู่แบบตัวคนเดียว โดยเฉพาะในช่วงบั้นปลายของชีวิต ทั้งที่จริงแล้วคุณมีเวลามากมายที่จะเตรียมตัวให้พร้อมก่อนถึงช่วงบั้นปลายของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน สถานะการเงินที่อยู่อาศัย รวมไปถึงเรื่องอื่นๆในชีวิตด้วยค่ะ ห้า การแต่งงานเป็นแค่ทางเลือก และใช้ชีวิตเราก็มีทางเลือกมากกว่านั้น ชีวิตคนเรามีทางเลือกมากมายที่คุณสามารถเลือกเดินได้ และการแต่งงานก็เป็นแค่ทางเลือกหนึ่งของชีวิตเท่านั้นนะคะ แต่ที่หลายๆคนคิดว่าเป็นทางเลือกที่ต้องทำหรือเหมาะสมกับชีวิตก็เพราะว่าคนส่วนใหญ่เลือกที่จะทำแบบนั้น ก็เลยทำให้หลายคนรู้สึกว่าการแต่งงานเป็นเรื่องที่ต้องทำ โดยเฉพาะเมื่อโดนกดดันด้วยคำถามมากๆ เอาเป็นว่าถ้ามีคนถามคุณว่าทำไมถึงยังไม่แต่งงาน ให้ยกเหตุผลทั้งห้าข้อตอบเขาไปในคราวหน้านะคะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ